สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาตอบคำถามเกี่ยวกับกล้อง GoPro นะครับ เวลาที่ load file vdo จากตัวกล้องลง มือถือแล้วนะครับ ด้วย GoPro Quick เนี่ยพอโหลดมาเสร็จแล้วปุ๊บหลายคนจะสงสัยว่าเอ้ยพอจะเอาไปตัดต่อเนี่ยเปิดแอปตัดต่อ ไม่เจอนะครับเฮ้ย file vdo ไปตรงไหนเนี่ยผมเปิดมาปุ๊บเปิดมาปุ๊บไม่เจอนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า เพราะอะไรก็ไม่รู้มันตั้งค่าไว้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่มันไม่เจอวิธีการนะครับ ก็ต้องมา เปิดที่แอปมันก่อนนะครับ เวลาที่เราเปิดแอป GoPro เนี่ยเราเลือกที่ Media นะครับ ตรงนี้ปั๊บแล้วก็เลือกที่ตัวแอปนะครับแล้วก็เปิดขึ้นมา แล้วให้เรา ก็สามารถตัดต่อไปก่อนได้นะครับ แต่เราบางทีเราแอปตัดต่อใน GoPro เราไม่อยากใช้จะไปใช้ใน แอป ในมือถือเราเนี่ยหรือในตัวมือถือนะครับ เราก็ต้องกดตรงนี้ครับมุมขวาแล้วก็เลือก Save to Phone ก่อนนะครับ ถ้าเขาไม่เคยต้องอนุญาตปุ๊บ เห็นไหมครับแค่นี้ปุ๊บ มันก็จะไปอยู่ในโทรศัพท์แล้วมาเนี่ยมาเปิดแอปตัดต่อเราดูนะครับปุ๊บ ผมต้องผมใช้ CapCut ตัดต่อเปิดมาป้าเห็นไหมเจอแล้วนะครับ อันนี้ก็ผมก็ไม่ทราบเหตุผลที่เขาออกแบบแอปมาอย่างนี้นะครับมาแต่เราก็ ทำกันอย่างนี้นะถ้าใครเจอปัญหาว่าทำไมมันไม่มีนะเปิดมาโหลดปุ๊บโอ๊ย บางครั้งเนี่ยโหลดมาเสร็จคุณจะ โพสโซเชียลมีเดียเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือจะมาใช้แอปตัดต่อที่เรามีอยู่ เราก็ทำแค่นี้ครับจบแล้วเราก็ทำแล้วก็มาเปิด ตัดต่อได้เลยแค่นี้นะครับปั๊บ ก็ สำหรับคลิปนี้คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ตามช่องจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจจุ๋ย Photo ด้วยครับผมสวัสดีครับ